สวัสดีค่ะ พวกเราทีมดิจิต Digital Marketing ผิวขาวใสดังคนเมืองทิพย์ด้วยวีด้ากูต้าแม็ก ธุรกิจตลาดรวมอาหารเสริมในปีที่ผ่านมานะคะ มีแนวโน้มที่เติบโตขึ้นค่ะ แต่เมื่อวิเคราะห์เจาะจงกลุ่มด้านความงามที่ตรงตามแบรนด์วีด้านะคะ มีแนวโน้มที่ลดลงค่ะ จากภาพนะคะ เราจะทำให้เห็นว่าปี ห้าสี่ นะคะ ถึงปี หกสิบ นะคะเอ่อจากปี ห้าสี่ สามสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปี หกสิบ จะเหลือแค่ ยี่สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ โดยกลุ่มลูกค้าเดิมของแบรนด์ วีด้านะคะจะอยู่ในช่วง สิบแปดถึงสี่สิบ ปีค่ะ ดังนั้นหากเราต้องการเพิ่มยอดขายให้เติบโตขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราจำเป็นจะต้องเพิ่มกลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ค่ะ โดยแบรนด์วีด้าแบรนด์วีด้านะคะ ยังไม่ได้เจาะจงกลุ่มลูกค้าช่วงอายุ สิบหกถึงสิบเก้า ปีค่ะ แม้ช่วงนี้กำลังกำลังซื้อจะจะไม่ค่อยสูงนะคะ แต่ก็มีความสนใจในการบริโภคกูต้าค่ะ ที่สามารถเจาะกลุ่มได้ง่าย แล้วก็สามารถต่อยอดให้เกิดความภักดีต่อแบรนด์ได้ด้วยค่ะ แล้วก็กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะคะ มีภาพลักษณ์มีภาพลักษณ์ตรงกับแบรนด์ค่ะ ก็คือสินค้าพรีเมียมราคาย่อมเยาค่ะ จากการสำรวจกลุ่มลูกค้านะคะ พฤติกรรมของลูกค้ากลุ่มนี้ก็คือชอบเล่นโซเชียลโดยเฉพาะ Facebook TikTok แล้วก็ ไอ จี มากที่สุดค่ะ หากต้องการเข้าถึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะคะจำเป็นต้องสร้างกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับแอปพลิเคชันเหล่านี้ ด้วยการสร้างกิจกรรมร่วมสร้างภาพลักษณ์เชิงบวก ให้กับแบรนด์นะคะ ด้วยการทำคลิปวิดีโอสั้นๆ สนุกๆนะคะใน TikTok พร้อมแฮชแท็ก สวยให้สุดและอยู่ที่วีด้ากูต้าแม็กกับผิวขาวใสดั่งคนเมืองทิพย์ด้วยวีด้ากูต้าแม็กค่ะ ร่วมชิงเงินรางวัลแล้วก็เซ็ตผลิตภัณฑ์วีด้าสำหรับหนึ่งปีหนึ่งเดือนนะคะ ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนค่ะ ต่อไปมาพูดถึงงบการเงินนะคะ งบการเงินของต้นทุนขายต่อรายได้หลักนะคะจะเห็นได้ว่าปี หกสิบ หกสิบเอ็ด แล้วก็ หกสิบสอง มีต้นทุนที่ต่ำลงนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นการขายและการตลาดต่อรายได้หลักค่ะ จะอยู่ที่ ยี่สิบหก สามสิบ แล้วก็ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รายจ่ายรวมต่อรายได้หลักนะคะ จะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด และ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้เราจะให้เห็นได้เลยนะคะว่ารายจ่ายของเรานะคะ ปีปี หกสิบสอง นะคะ มีแนวโน้มที่ลดลงค่ะ ต่อไปเป็นกำไรต่อรายได้หลักค่ะ อยู่ที่ สาม สาม แล้วก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้จะได้เห็นถึงความแตกต่างปี หกสิบเอ็ด และปี หกสิบสอง เลยนะคะ ว่ากำไรของเราเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ ต่อไปเป็นงบดุลค่ะ ณ สิ้นปี สองห้าหกสอง นะคะ สินทรัพย์จะอยู่ที่ แปดสิบสอง ล้านบาท หนี้สินอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท และส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ คิดเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยหนี้สินต่อทุนนะคะ ของแบรนด์วีด้าจะอยู่ที่ สองจุดสองแปด เท่าค่ะ ต่อไปเรามาพูดถึงแบรนด์คู่แข่งกันบ้างนะคะ คู่แข่งของเรานะคะเรามาดูดูจุด position ของแบรนด์เราก่อนกันนะคะ แบรนด์ของเรานะคะ การส่งเสริมการตลาดนะคะ จะอยู่ในช่วงที่สูงค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เป็นที่จดจำสูงค่ะ แต่ว่ายังไม่อาจแต่ยังไม่เท่าแบรนด์ คอลลี่กูต้าซีนะคะ ที่เขาใช้ในการโปรโมทการจดจำด้วยพรีเซนเตอร์ค่ะ ที่เป็นกระแสในตอนนี้นะคะ ต่อไปมาเป็นวิสต้าค่ะ วิสต้านะคะ จะอยู่ในประเภทผลิตภัณฑ์ยาซะส่วนใหญ่นะคะทำให้การส่งเสริม การเป็นที่จดจำแล้วก็การส่งเสริมการตลาดยังไม่สูงค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาพูดถึงบลิงแล้วก็โดนัทบ้างนะคะบลิงกับโดนัทนะคะ เนื่องจากมีการเข้ามาที่เข้ามาในตลาดที่มีระยะเวลานานแล้วนะคะทำให้ผลิตภัณฑ์ทั้งสองสองตัวนี้นะคะ เป็นที่จดจำสูงค่ะ แต่ว่าช่วงหลังค่ะการส่งเสริมการตลาดยังไม่เป็นยังต่ำอยู่ค่ะ ต่อไปมาพูดถึงจุดแข็งนะคะ โดยเราคำนวณจากงบการเงินนะคะ เราสรุปมาได้ดังนี้ค่ะ ยอดขายที่มากขึ้นทำให้ต้นทุนขายลดลง แล้วก็ราคาตั้งตั้งการตั้งราคาที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายนะคะ แล้วก็ขนาดผลิตภัณฑ์ที่มีไม่หลากหลายทำให้ควบคุมต้นทุนบรรจุภัณฑ์ได้ค่ะสองนะคะ การควบคุมต้นทุนการขายและการตลาดค่ะ ได้ดีนะคะ โดยใช้สื่อออนไลน์ สื่อสังคมออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะสามนะคะ ผลิตภัณฑ์มีความหลากหลายตอบสนองต่อสภาพปัญหาของลูกค้าที่แตกต่างกันค่ะ ต่อไปเรามาพูดถึงจุดอ่อนกันบ้างค่ะ จุดอ่อนของแบรนด์เรานะคะ ก็คือการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศก็คือประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมคะทำให้ต้นทุนการผันผวนอัตราการแลกเปลี่ยนสถานการณ์การค้าระหว่างประเทศค่ะ มีผลต่อการต้นทุนนะคะสองค่ะ สินทรัพย์เพิ่มขึ้นสองเท่าจาก สี่สิบแปด ล้านนะคะ เป็น แปดสิบสอง ล้านบาทค่ะ แต่แต่แต่รายได้ของเรานะคะ เพิ่มขึ้นเพียง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท เป็น สองร้อยสอง ล้านบาทค่ะ แสดงให้เห็นว่ารายได้นะคะ และการขยายตลาดโตเติบโตช้ากว่าที่ควรจะเป็นค่ะสามค่ะ แบรนด์วีด้ายังไม่เป็นที่รู้จักนะคะ อันนี้ได้มาจากแบบสำรวจด้วยนะคะ ก็คือทุกคนรู้จักกูต้าแม็กค่ะ แต่ว่ายังไม่รู้จักแบรนด์วีด้าเยอะเท่าที่ควรนะคะต่อไปเป็นโอกาสนะคะ ตอนนี้นะคะช่วงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ เป็นการทำลายสุขภาพผิวใช่ไหมคะทำให้ช่วงนี้นะคะตลาดในไทยนะคะหันมาสนใจผลิตภัณฑ์เสริมเสริมสุขภาพผิวนะคะมากขึ้นค่ะ แล้วก็มีช่องทางที่จะจัดจำหน่ายหลากหลายนะคะ จนเป็นสินค้าขายดีของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ วัตสัน แล้วก็ อีฟแอนด์บอย ค่ะ ส่วนอุปสรรคนะคะมีคู่แข่งรายใหม่เข้ามาติดตลาดค่ะสองก็คือมีคู่แข่งทางด้านราคาที่ถูกกว่าผลิตภัณฑ์วีด้าก็คือคอลลี่กูต้าซีนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เอ่อเป็น ซึ่งเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับแบรนด์วีด้าอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะทำให้เศรษฐกิจเกิดการชะลอตัว ต่อไปเป็นทาวนะคะเอ่อ เอส โอ นะคะ กลยุทธ์ที่เราเลือกมาก็คือสร้างการสื่อสารเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ว่าควรทานช่วงไหนเวลาไหนนะคะ เป็นเหมือนการให้ความรู้กับกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ให้ลูกค้านะคะสามารถเข้าถึงเราได้มากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เอส ที เอ่อสร้างไวรัลวิดีโอผ่าน TikTok และการสื่อออนและสื่อออนไลน์นะคะ เพื่อสร้างความความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแบรนด์วีด้ากิต้าแม็กให้มากขึ้นค่ะ ต่อไปเป็น ดับเบิลยู โอ ค่ะ โดยใช้กลยุทธ์สร้างแคมเปญเพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายให้มากที่สุดค่ะ ให้ลูกค้ามีส่วนร่วมกิจกรรมกับทางเรานะคะ ต่อไปเป็น ดับเบิลยู ที ค่ะ การสร้างแคมเปญโปรโมทสินค้าร่วมกับช่องทางจัดจำหน่ายของเราค่ะ เพื่อเพิ่มยอดขายให้กับสินค้า
ค่ะ สรุปผลการสำรวจนะคะ มีการบริโภคกลูต้าร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหก จากทั้งหมด ส่วนใหญ่รู้จักกลูต้าแม็กแต่ไม่ค่อยรู้ชื่อแบรนด์วีด้ารองลงมาคือกลูต้าซีโดนัทกลูต้าพัทค่ะสำหรับแนวทางก็คือ ก็คือสามารถมองเห็นคู่แข่งได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ และรู้ว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะก็คือผู้บริโภคบริโภคกลูต้าเพราะอยากให้ผิวขาวใสรักษาสิว ซ่อมแซมความเสื่อมโทรมของร่างกาย ซึ่งสาเหตุหลักมาจากการนอนดึกเป็นประจำ มีอาการเครียด และบริโภคอาหารที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ค่ะ ค่ะแนวทางนะคะก็คือทำกิจกรรมโปรโมทเน้นในเรื่องของผิวขาวใสนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็คือสาเหตุของการตัดสินใจในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์กลูต้านะคะ ค่ะ ก็มาจากช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ที่หาซื้อง่ายได้แก่เซเว่นวัตสันและอีฟแอนด์บอยนั่นเองนะคะ รวมถึงการรีวิวและมีการรองรับจากอย.นั่นเองนะคะ ก็คือคนส่วนใหญ่นะคะก็คือเขาจะมีทางเลือกนะคะ ว่าเขาจะทานยังไงให้เขาปลอดภัยนั่นเองค่ะ ค่ะแนวทางนะคะ ก็คือสามารถใช้โอกาสในการนำเสนอสินค้าและประชาสัมพันธ์ค่ะ ค่ะและและสุดท้ายนะคะก็คือพฤติกรรมการใช้สื่อออนไลน์นะคะ ของกลุ่มเป้าหมายมีการเข้าถึง Facebook ร้อยละ หกสิบสองจุดแปด รองมาก็คือ TikTok ร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหก และ ไอ จี ร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสี่ นั่นเองค่ะ แนวทางนะคะทำให้เรามองเห็นช่องทางการจัดกิจกรรมโปรโมทสินค้าที่เข้าถึงผู้บริโภคได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับแผนการตลาดระยะสั้น หนึ่ง เดือนนะคะ Facebook นะคะจะมีการโพสต์เชิญชวนให้กลุ่มเป้าหมายร่วมสนุกกับกิจกรรมการทำคลิปวิดีโอแบบสั้นๆค่ะทางแอปพลิเคชัน TikTok และติดตามผลการประกาศรางวัลผ่านทาง Facebook ค่ะ ส่วน TikTok นะคะก็จะมีการถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆคู่กับผลิตภัณฑ์ วีด้า กลูต้าแม็กพร้อมพูดคำว่าสวยให้สุดแล้วหยุดที่ วีด้า กลูต้าแม็กผ่านทาง TikTok พร้อมติดแฮชแท็กสวยให้สุดแล้วหยุดที่ วีด้า กลูต้าแม็กผิวขาวใสดั่งคนเมืองทิพย์ด้วย วีด้า กลูต้าแม็ก ค่ะสำหรับ เค พี ไอ ระยะสั้นนะคะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมยอดเข้าชม TikTok ผู้เข้าชมจำนวน แปดแสน คน ยอดเข้าร่วมกิจกรรมผู้เข้าร่วม หกหมื่น คน ยอดไลค์แชร์ใน Facebook ผู้เข้าชม แปดหมื่น คน กิจกรรมสวยให้สุดแล้วหยุดที่ วีด้า กลูต้าแม็ก ตัวชี้วัดก็จะเป็นยอดขายค่ะสำหรับแผนงบประมาณนะคะ จะมีการจัดกิจกรรมยิง ad TikTok งบประมาณจะอยู่ที่ สามพัน บาท รางวัลของกิจกรรม งบประมาณจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท กิจกรรมยิง ad Facebook งบประมาณจะอยู่ที่ สามพัน บาท Influencer งบประมาณจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท รวมทั้งหมดกิจกรรมนะคะ อาจจะใช้งบประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทค่ะ สำหรับแผนการตลาดระยะยาว หนึ่ง ปีนะคะ ระยะเวลาตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเมษายนนะคะ จะมีการจัดกิจกรรมสื่อรักด้วยวีด้า กลูต้าแม็กวันวาเลนไทน์จะมีงบประมาณนะคะ ยอดรวมกิจกรรมจะอยู่ที่ หนึ่งล้านคนค่ะ กิจกรรมต่อไปจะเป็นกิจกรรมร่วมสนุกท้าแดดนะคะ งบประมาณจะอยู่ที่ ห้าแสน บาท ยอดรวมกิจกรรม หนึ่งล้านคนกิจกรรมร่วมสนุกออกแบบสติกเกอร์น้องวีด้านะคะ งบประมาณจะอยู่ที่ ห้าแสน บาท ยอดรวมกิจกรรมนะคะจำนวน หนึ่งล้านคนค่ะ ส่วนเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาสิงหาคมนะคะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมนะคะ โปรโมทสติกเกอร์น้องวีด้านะคะ งบประมาณจะอยู่ที่ ห้าแสน บาท ยอดดาวน์โหลดนะคะจำนวน หนึ่งล้านคนค่ะ กิจกรรมน้องวีด้าตามล่ามอบความกระจ่างใส โรงเรียนชื่อดังในเขตกทมและปริมณฑลนะคะ งบประมาณจะอยู่ที่ ห้าแสน บาทค่ะ ยอดรวมรับชมนะคะจำนวน หนึ่ง ล้านคนค่ะ กิจกรรมน้องวีด้าตามล่ามอบความกระจ่างใสในโรงเรียนชื่อดังในภาคอีสานนะคะงบประมาณจะอยู่ที่ แปดแสน บาท ยอดรับชม หนึ่ง ล้านคนค่ะ ส่วนเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคมนะคะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมน้องวีด้าตามล่ามอบความกระจ่างใสในโรงเรียนชื่อดังในเขตภาคเหนือค่ะ งบประมาณจะอยู่ที่ แปดแสน บาท ยอดรับชม หนึ่ง ล้านคนค่ะ กิจกรรมน้องวีด้าตามล่ามอบความกระจ่างใสในโรงเรียนชื่อดังภาคใต้นะคะ งบประมาณจะอยู่ที่ แปดแสน บาท ยอดรับชม หนึ่ง ล้านคนค่ะ ขอบคุณค่ะ